I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
เห็นว่าที่เขาใหญ่เกิดเรื่องมีคนมาทุบทำลายข้าวของเกิดอะไรขึ้นครับ
ใช่ค่ะ ก็แบบมีเหตุเกิดอยู่ดีๆ แบบว่าโดนทุบศาลพระภูมิที่ตอนนี้มิ้นกำลังทำธุรกิจกับคุณภูผาอยู่ที่เขาใหญ่ก็คือตัวคอกม้าที่กำลังทำแล้วตอนนี้ก็คือปิดบริเวณนั้นอยู่เนื่องจากว่า
โอ้ ตอนนี้จะโดนทุบแล้วจะโดนทุบแล้ว <laughs> เออ
โอเคต่อ
อ่ะต่อเลยลูก
ก็คือเป็นพื้นที่ปิดอะค่ะยังไม่มีคนเข้าออกได้เนื่องจากว่ามีปัญหาด้านการรับเหมาอยู่ก็เลยทำการหยุดชะงัก
เออ
การก่อสร้างอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็มีเหตุเกิดก็คืออย่างที่เห็นก็คือโดนทุบ
เอออันนี้เออใช่
ก็ผ่านไปประมาณอาทิตย์นึงอะค่ะก็
ยังไม่
ทีมงานรปภ.ก็แบบว่าได้ไปพบคนที่แบบ ก่อเหตุตอนแรกก็แบบว่าไม่รู้ว่าเป็นใครทำทำไมอะไรแบบเนี้ย
สรุปเป็นยังไงครับเป็นใครอะไรยังไงเขาทำไมถึงวัตถุประสงค์ตั้งใจมาทำลาย
เป็นเด็กค่ะเป็นเยาวชนแบบเด็กเด็กมากๆอะไรเงี้ยด้วยความที่เขาก็ รู้เท่าไม่ถึงการเราก็ไม่ได้เอาผิดอะไรก็คุณภูผาเขาก็เห็นว่าแบบเขายังเด็กอะ อายุยังไม่ถึงเลข10อะ
ก็เลยไม่เอาเรื่อง
ก็เลยไม่ได้มีการเอาเรื่องแต่ก็เรียกมาตักเตือนแล้วก็ให้บำเพ็ญประโยชน์ให้แบบว่าก็แบบว่าเนื่องจากว่าเราก็ มันสิ่งมันคือยังไงอะศาลก็มีมูลค่าแล้วก็ทางจิตใจเราด้วยเพราะว่าตัวมิ้นเองก็เป็นคนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะก่อตั้งศาลนี้ขึ้นมาด้วยเงอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ามันก็เหมือนเป็นธุรกิจของเราที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วก็มาเกิดเหตุซะก่อนอะไรเงี้ย
เออ อืม อันนี้น้องทำคนเดียวหรือว่ามีเพื่อนเป็นร่วมแก๊งแบบ
เป็นกลุ่มค่ะเป็นกลุ่ม
อย่างนี้พอเราไม่เอาเรื่องกลัวเขาจะมาก่อเหตุซ้ำไหมคะ
จริงๆมันเป็นเรื่องที่เราก็คาดการณ์ไม่ได้แต่ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือน้องเขาก็ทำไปด้วยการรู้เท่าไม่ถึงการจริงๆอะไรเงี้ยเขาก็ขอโทษ
เรามีคุยกับคุณพ่อคุณแม่เด็กบ้างไหม
เออ
ตัวมิ้นเองอ่ะไม่ได้คุยก็เลยให้เจ้าของพื้นที่ก็คือคุณภูผาเนี่ยแหละค่ะเป็นคนคุยแล้วก็เนื่องจากว่า เขาก็มีปัญหาทางครอบครัวด้วยอะไรเงี้ยหลายๆกลุ่มหลายๆคนอะไรเงี้ย
ผู้ผาคุยแล้วดุไหมลูกณตอนนั้นเพราะผู้ผาเป็นคนใจเย็น
ภูผาใจเย็นไม่ดุแต่คุณพ่อพี่ผายังแบบดุซะกว่าแต่พี่ผาเขาจะใช้แบบ
เออ
เหตุและผล
โกรธ
คือ อย่าทำอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องเรียนรู้กันไปเพราะตอนนี้น้องก็ต้องมาบำเพ็ญ
เออ
ทดแทนความผิดก็คือทุกวันเสาร์อาทิตย์ก็มาทำงานช่วยสวนสัตว์ช่วยปลูกผักแครอทให้สัตว์กินอะไรอย่างเงี้ย
นานขนาดไหนมินที่เขาต้องมาเป็นประโยชน์ให้กับเรา
ประมาณ40กว่าครั้งอะค่ะแต่ก็ยังไม่รู้นะเพราะว่านี่เพิ่งเริ่มต้น
เออ
แต่ว่าเดี๋ยวมิ้นก็ต้องรีบไปจัดการเรื่องศาลอะไรเงี้ยก่อนทำการแบบ ตั้งใหม่เพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นก็ค่อนข้างใหญ่แล้วเราก็กำลังจะดำเนินธุรกิจอยู่
หลังจากนี้ป้องกันยังไง
อ่ะจริงๆอย่างนี้อ่ะมีถ้าพูดในแง่ไสยศาสตร์เรากลัวอาถรรพ์หรือกลัวแบบว่า ไม่เป็นมงคลไหมเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นเจ้าที่
คือมิ้นอะไม่ได้มีคือไม่ได้ลบหลู่นะแต่ว่าก็รู้สึกว่าตัวเราเองก็มีความปรารถนาดีที่ก่อตั้งขึ้นมาแล้วเราก็ยังมีความที่แบบก็ยังอยากสร้างบ้านอยากทำให้ดีเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ด้วยความตั้งใจของมิ้นก็คือรีบไปไหว้ขอขมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วพอมันเกิดการมีสัมผัสอะไรมาหรือว่าไปเข้าฝันหรือว่ายังไงเจ้าที่
มินน่ะเป็นคนไม่มีเซนส์อยู่แล้วแต่ปกติอะมินน่ะจะไปไหว้ที่ตรงเนี้ยทุกเดือนเพราะว่าเราจะทำธุรกิจตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมี จะตั้งเมื่อไหร่หรือว่ายังไงต้องไปดูเลิกษ์หรือไหมหรือว่ายังไง
ก็เดี๋ยวต้อง เราต้องสู้ใช่ไหมคะเราต้องสู้โอเคมินก็จะไปดูฤกษ์ค่ะพี่แต่ก่อนอื่นมินก็ไปไหว้ขอขมาแล้วก็ให้น้องๆอ่ะไหว้ขอขมาเหมือนกันค่ะ
ถ้ามีเชื่อเรื่องตรงนี้ไหมอ่ะ
มินเชื่อเพราะมินเชื่อว่าที่ตรงนั้นอ่ะก็คือป่าที่ผืนป่าเขาก็ต้องมีเจ้าที่เจ้าทางมีคนที่มาอยู่ก่อนเราเรื่องเนี้ยเชื่อแล้วจากการที่แบบ ก็มีคนในกลุ่มสัมผัสได้ก็มีแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าก็ต้องเป็นวิจารณญาณของแต่ละคนนะคะ
อ่ะอย่างที่เขาสัมผัสได้เขามาคุยเขาเล่าให้เราฟังยังไงบ้าง
อุ๊ยเดี๋ยวเล่าไปเขาจะหาว่าเราแบบ
ไม่ก็ขึ้นเลยเป็นวิจารณญาณส่วนบุคคล
ขึ้นให้นะ
พี่อยากฟังมินพูดเลยว่าอันนี้มินเล่าเป็นวิจารณญาณส่วนบุคคลค่ะ
คือสำหรับมินอะก็มีคนทักว่ามีใครตามเพราะว่ามินอะไปไหว้บ่อยอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบว่าเออตรงนั้นมันก็เป็นที่ป่าที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่าก็มีคนมีพระได้ทักบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันเป็นยังไงบ้างพอ
แต่ว่ามินเป็นคนไม่ได้มีเซนส์หรือรู้สึกไม่ได้แบบ ไม่ได้รู้สึกเองอยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่าไม่
สี่นาที
เราก็ทำทุกอย่างตามถูกต้องไหว้ขอขมาขอพรอะไรอย่างเงี้ยปกติอะค่ะ
จริงๆพอมันเกิดเหตุการณ์นี้เรามีไปเช็คส่วนตัวไหมกับหมอดูหรือว่า
ยังเลยนี่เพิ่งเกิดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วยังไม่มีเวลาได้ไปเช็คแต่เดี๋ยวต้องไปเช็คนิดนึง
เรากลัวไหม
ใจหนึ่งเราก็ตอนแรกเห็นก็คือใจหายว่าแบบ ทุบแบบเละไม่เหลือเลยอ่ะ ก็กลัวค่ะ
ได้ถามเขาไหมเขาทำเป็นพฤติกรรมเลียนแบบของบางคนหรือเปล่า
หนูอะไม่ได้คุยกับตัวเขาเองค่ะก็คือคุณภูผาเป็นคนคุยแต่ว่าเอาเป็นว่า เขารู้เท่าไม่ถึงการอะเด็กอะ
ถ้าพี่มองในมุมที่ไสยศาสตร์กลัวไหมว่าพอมันเกิดการทำลายศาลมันจะมีผลต่อธุรกิจที่เกิดขึ้นในอนาคตตรงพื้นที่ตรงนั้น
มินก็คิดว่าด้วยน่าจะเป็นด้วยตัวบุคคลมากกว่าคืออย่างเราอ่ะมีเจตนาดีสร้างศาลทำบ้านให้เขาอยู่แล้วก็ในเมื่อตอนนี้ยังไม่มีเราก็มีเจตนาว่าโอเคเราจะรีบสร้างให้ได้เร็วที่สุดแล้วก็เป็นรูปแบบเดิมทำพิธีการเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เราก็รู้สึกศรัทธาอยู่
เราก็ศรัทธาเพราะว่าเราจะทำมา ค้าขายในที่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะรีบทำให้ได้อย่างเร็วที่สุด
อีกเรื่องหนึ่งเพื่อนแมท
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ยินดีด้วยค่ะก็ จริงๆก็รู้ข่าวพร้อมๆกับตื่นมาแล้วก็ถ่าย IG แล้วก็เจอพร้อมทุกคนเหมือนกันค่ะ
จริงๆไม่มีแบบวี่แววมาก่อนเลยเหรอคะว่าแบบเขาจะมีข่าว
สำหรับตัวหนูไม่รู้มาก่อนเลยอะค่ะแต่ว่าเหมือนแบบ วีคก่อนหน้านั้นเหมือนไปงานแต่ง ทีมช่างผมอะไรเงี้ยก็เหมือนพี่แมทพูดแต่มินคิดว่าเขาพูดเล่นแบบพูดสนุกสนุกกับกลุ่มเพื่อนอะไรเงี้ยก็คิดว่าแบบเอ้ยเขาแซวแบบเล่นสนุกสนุกตามนิสัยเขาอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนั้นเขาบอกว่าอะไรมิ้นตอนนั้น
ไม่เขาบอกว่าเนี่ยแบบว่าเดี๋ยวจะไปดูที่สร้างบ้านกับจะแต่งฉันจะแต่งงานพูดแบบอย่างเงี้ยเล่นๆขำๆเราก็แบบ เราก็ขำๆไปกับเขาเพราะว่าเขาก็เป็นคนแบบ เฮฮาอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
เออ แล้วตอนนี้ในกลุ่มเป็นยังไงบ้างครับมีการคึกคักหรือว่ามีการท้องการถามไหมว่าจะเมื่อไหร่หรืออะไรยังไงในตัวมิน
ก็มีถามแต่ว่าก็น่าจะเร็วๆนี้เดี๋ยวรอเขาออกมาพูดเองแต่ว่าก็จะมีอะไรนะปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยเร็วๆนี้ค่ะ
เออ เขาจองตัวหนูหรือยังว่าเป็นเพื่อนเจ้าสาว
ยังไม่ได้จองตัว งานเพื่อนเจ้าสาวแต่ว่ามีการเตรียมเฉลิมฉลองปาร์ตี้ให้กับ
อ๋อ
พี่แมทเร็วๆนี้ค่ะ
อย่างส่วนตัวเรามีโอกาสได้ไปเจอแฟนเขาบ้างหรือยัง
ก่อนหน้านี้เคยเจอตอนไปร้านนวดพี่แมทอะค่ะเคยเจอ2 ครั้งแล้ว
เดี๋ยว
เป็นยังไงบ้าง
น่ารักน่ารักแล้วก็ดูเขาแบบว่า เอ็นดูน่ารักอะ ดูแล้วอบอุ่นก็ดีใจแทนเขา
อันนี้มีรู้ไหมคะว่าเขาไปรู้จักไปเจอกันได้ยังไงอะไร
ตอนเจอมินไม่ได้เจอรู้ตอนที่แบบคบกันแล้วมินเพิ่งเจอเขาได้ประมาณแบบ 2-3 เดือนที่ผ่านมาเองอะค่ะเพิ่งมีโอกาสได้เจอ
ก็ยังไม่ได้ถามแมทรายละเอียดไม่ได้ถามแมท
ยังแบบไม่ก็คือมีคุยกันบ้างว่าแบบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะก่อนหน้านี้ที่แบบเจอมาเปิดตัวกับเพื่อนๆอย่างงี้ละกัน
อย่างเพื่อนๆแบบมี moment แบบนี้แล้วเราอะคะ
ตัวหนูเหรอคะ ก็ เหมือนเดิม ก็คือเหมือนยังเราก็ยังแบบเป็นเพื่อนที่มีความแบบทำงานด้วยกันทุกวันนี้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ งานก็เยอะปัญหาอย่างเงี้ยก็เยอะก็เลยยังแบบยังแก้อยู่เหมือนเดิม
ตอนนี้ก็คือ ยังไม่ได้คุยกับ
ยังค่ะก็ให้เป็นเรื่องของอนาคตค่ะ
จริงๆตัวพี่มิ้นเองมีกำหนดไหมคะว่าจะอยาก
ไม่มีคือตัวเราเองก็ยังแบบคือมีพูดคุยกันแต่ว่าเขาก็ถามว่าเราจะพร้อมเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าเออตอนนี้เรายังแบบสนุกกับการทำงานยังแบบยังอยากทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตละกันเดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่ให้ดูแบบค่อยๆดูกันไปอะไรอย่างเงี้ย
แต่เหมือนที่ก่อนหน้านี้ที่แบบแมทให้เอ้ยพี่มินให้สัมภาษณ์ไปเออมันเหมือนมีดราม่าว่าแบบเออคบกันมานานแล้วแต่แบบเหมือนแบบ
มินให้ ใช่ใช่ก็มีดราม่าไปลงคุณภูผามินก็แบบสงสารเขาทุกคนคือเอาเป็นว่า มันไม่ได้แบบไปเป็น depend on เขาคนเดียวอะเนาะมันก็เป็นเรื่องของเราครอบครัว ครอบครัวทั้งสองฝ่ายด้วยอะไรอย่างเงี้ยความพร้อมมันต้องมากับหลายๆอย่างมันไม่ใช่ว่าเราแต่งงานแล้วมันคือ จุดจบที่ว่าเออเรา happy ending มันก็ยังมีอะไรหลังจากนั้นอีกอะค่ะ
แสดงว่าตัวภูผาเองเขาซีเรียสไหมคะเพราะโดนดราม่านี้อะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่ได้อ่านเลยค่ะพี่เชื่อไหมทุกวันนี้ยังไม่รู้ตัวเลยเพราะว่าเขาไม่เป็นคนไม่เสพข่าวแล้วก็ทุกวันนี้เขาอยู่กับสัตว์อยู่กับเขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบมิ้นก็ไปเล่าว่าแบบเออมีดราม่าพูดถึงเธอนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเอาหรอแบบไม่รู้เรื่องมิ้นก็แบบว่าเออไม่ดู LINE Today หน่อยหรออะไรอย่างเงี้ยก็แบบแซวกันขำๆ
แล้วคุณปู่มีว่าไงบ้างไหมคะ
คุณปู่ก็ถามเรื่อยๆค่ะก็มีถามมิ้นบ้างว่าแบบ เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
แต่ท่านซีเรียสนะคะเพราะมันมีข่าวดราม่าเรื่องนี้เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ยังไม่ได้พูดคุยกับทางคุณพ่อ
แสดงว่าบ้านทางพี่ภูผาก็คือแบบไม่รู้เรื่อง
มินว่าไม่มี หนูว่าที่บ้านหรืออะไรเงี้ยไม่มีใครซีเรียสหรอกค่ะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่มินว่าทุกคนอ่ะเข้าใจดีว่าตอนนี้เราก็กำลังทำธุรกิจด้วยกันอยู่เนาะไว้ถ้าแบบเสร็จแล้วอะไรเงี้ยก็ค่อยว่ากัน
ถ้าธุรกิจลงตัวก็คืออาจจะคอย
ใช่ก็คอยเป็นกำลังใจให้มินกับพี่ภูผา
<laughs> ปีนี้ไหมปีนี้ไหม
หวังว่า
เออ
ต้องงานใหญ่แน่ๆเลย
ก็รอเปิดตัวธุรกิจอันนี้แหละค่ะที่เขาใหญ่
โอเค โอเคไหมครับฝั่งโน้นโอเคไหม
ไม่ฝั่งกูโอเคของกูโอเคนานแล้วแต่เรื่องผี
เออโอเคไม่โอเคขอบคุณค่ะ
กูกลับไปกับหมอปลาแล้ว